สำหรับใครที่มีอาการนิ้วล็อกนะคะ งอเหยียดนิ้วได้ไม่สุดในลักษณะนี้หรือว่ามีอาการเจ็บบริเวณข้อนะคะ วันนี้เรามาดูวิธีบรรเทาอาการกันค่ะ
ค่ะ เริ่มจากตอนแรกนะคะ เราจะแช่มือในน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ขณะที่แช่เนี่ย เราจะกำแบมือกำแบมือสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ แช่ประมาณ 5 นาทีค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะมายืดบริเวณหน้าแขนแล้วก็หลังแขนกันนะคะ โดยยืดไว้เนี่ยฝั่งละประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ให้รู้สึกว่าตึงๆบริเวณข้อมือขึ้นไปถึงหน้าแขนแล้วก็หลังแขนเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มยืดกันทีละนิ้วนะคะ ค่ะ โดยการดึงยืดในลักษณะนี้เลย ให้พอรู้สึกว่าตัวนิ้วเราค่ะมีความตึงๆเนาะ แต่ละท่าก็ประมาณ 5 วินาทีแล้วก็ปล่อยแล้วก็ยืดนิ้วถัดไปนะคะ ค่ะ เราจะทำสลับกันอย่างนี้นะคะ วนไปนิ้วละประมาณ 5 รอบเลยค่ะ